สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง พ่อใหญ่แม่ใหญ่ทั้งบ้านค่ะ ลูกหลาน สี่สองแปดเก้า Channel ค่ะ กลับมาพบมาพ้อกับพ่อแม่พี่น้องคือเก่าค่ะมื้อนี้สิพาไปเบิ่งเลขของสาวลับแลพารวยค่ะ เพิ่นบอกว่ามีเลขสิให้แล้วค่ะสำหรับงวดนี้หนึ่งมิถุนายนหนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าค่ะ โทรหาเพิ่นก่อนค่ะพ่อแม่พี่น้อง ติดแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สาวลับแล
จ้า
สี่สองแปดเก้า Channel ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ เป็นไงคะสบายดีไหมคะ
สวัสดีค่ะ สบายดีค่ะ โทรมาขอแนวทางเหมือนเดิมค่ะ
อุ้ย ตื่นเต้นจังเลยเมื่อวานหวยลาวพัฒนาพี่ต่ายแตกสามตัวตรงเนี่ย
โอ้โห
อุ้ยอยากให้รัฐบาลแตกแบบนี้จังเลยอ่ะ
โอ้อยากให้โหถ้าให้ได้เหมือนกันนะคะ
นั่นน่ะสิโอ้โหแต่ก็โอเคนะหวยลาวพัฒนามันไม่มีอั้นเนาะพูดถึงอ่ะ
ค่ะ ค่ะ ถ้าพ่อแม่พี่น้องทางบ้านที่ เอ่อ ชอบลาวพัฒนาเนาะ โทรหาพี่ต่ายได้เลยค่ะ
จ้าจ้าจ้าถ้าใครสนใจนะโอ้โหเมื่อวานแตกสามสามตัวตรงเลยอ่ะ
ค่ะ โทรหาสาวลับแลได้เลยเนาะ
จ้า
ขอแนวทางได้เหมือนกันค่ะ
จ้าขอแนวทางได้นะคะหวยหุ้นไทยหุ้นนอกหวยรัฐบาลหวยลาวหวยฮานอยมีดาวโจนส์มีหมดเลยจ้ะ
โอ้ โทรหาได้เลยค่ะสำหรับนอกเหนือจากรัฐบาลนะคะ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ค่ะใช่
ค่ะ วันนี้
ถ้าใครสนใจจะสั่งอาหารเสริมนะคะมีทุกอย่างเลยนะคะเสริมทุกอย่าง
ค่ะ เสริมทุกอย่าง
ตั้งแต่ไม้จิ้มฟันจะเรือรบมีหมดจ้ะ
<laughs> โทรได้ โทรได้ครบจบทีเดียว
จ้ะ เบอร์โทรศูนย์เก้าสี่สองสามหกหนึ่งสี่หกสี่ค่ะ
ค่ะ เอาขึ้นให้หน้าจอแล้วค่ะ
จ้ะจ้ะอ่าวันนี้มีแนวทางหวยรัฐบาลนะคะเป็นเลขของปู่ปู่ให้มาปู่ให้มา
ค่ะ ค่ะ
ฟันโชะๆเลยนะคะจ้ะ
รัฐบาลไทย ค่ะ
เอาดับบนตรงล่างตรงได้ไหมจะได้ประหยัดทุน
ได้เลยค่ะ เอาหมดเลยค่ะ
อ่าเอาตัวฟันไปก่อนเอาตัวฟันไปก่อนนะ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้เป็นเลขของหลวงปู่นะหลวงปู่ว่าเทวดาให้มานะคะ
ค่ะ
บนนะคะหนึ่งห้าศูนย์ค่ะ
บนหนึ่งห้าศูนย์ค่ะ ตัวเด่น
ค่ะปู่บอกว่าวิ่งวิ่งปู่บอกว่าวิ่งได้ทุกตัววิ่งได้ทุกตัว
ตัวเด่นนะคะ ค่ะ
แต่พี่ต่ายชอบหนึ่งมากวันนี้กับศูนย์น่ะ
หนึ่งห้าศูนย์ล่ะคะ
หนึ่งห้าศูนย์จ้ะ
ตัวเด่น ค่ะ
จ้ะวิ่งวิ่งได้ทุกตัวเลยนะคะบนนะคะอันนี้นะคะปู่บอกว่าสิ่งเลขเทวดาให้มาจากล่างตัวเดียวเลยนะคะปู่ให้มานะคะเก้าสองค่ะ
เก้าสองนะคะ ล่าง
ใช่กลับหัวด้วยนะคะหกสองค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แค่นี้เองแล้วก็รอโค้งสุดท้ายอีกทีก็ประมาณ ยี่สิบเก้าสามสิบที่หนึ่งอะไรเนี่ยค่ะเดี๋ยวรอโค้งสุดท้ายอีกทีนะ
ค่ะ
ค่ะ อันนี้คือเลขปู่เทวดาให้มาค่ะ
แล้ว
ให้มาแค่เนี้ย
ค่ะ ส่วนบนล่ะคะ
จ้ะส่วนเลขดับเลขดับก็บนหนึ่งห้าศูนย์นะคะ
อ๋ออ๋อค่ะค่ะ เป็นตัวเด่น
อ่าหนึ่งห้าศูนย์ใช่ปู่บอกว่าวิ่งได้ทุกตัว
อ๋อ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 เข้าใจแล้วค่ะ
วิ่งได้ทุกตัวจ้ะตามนี้จ้ะ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนล่างก็คือเก้าสองกับหกสองแค่นี้เองค่ะ
ค่ะ
นั่นแหละนะต่อไปดับบนตรงนะคะดับบนตรง
ดับบนตรงค่ะ
ดับบนตรงตรงไม่เกี่ยวกับตัวกลับนะคะ
ค่ะ
จะได้ประหยัดเงินไม่ต้องไปแทงค่ะ
ค่ะ
สองห้าค่ะ
สองห้า
สามแปดค่ะ
สามแปดค่ะ
สี่หนึ่งค่ะ
สี่หนึ่งค่ะ
ห้าสี่ค่ะ
ห้าสี่ค่ะ
หกเจ็ดค่ะ
หกเจ็ดค่ะ
เจ็ดศูนย์ค่ะ
เจ็ดศูนย์ค่ะ
แปดสามค่ะ
แปดสามค่ะ
เก้าหกค่ะ
เก้าหกค่ะ
ศูนย์เก้าค่ะ
ศูนย์เก้าค่ะ
ค่ะอันนี้คือดับบนตรงนะคะดับบนตรงๆนะคะ
ดับบนตรงค่ะ
ใช่จ้ะ ต่อไปดับล่างตรงค่ะดับล่างตรงไม่เกี่ยวกับตัวกลับนะคะ
ดับล่าง ค่ะ
จะได้ประหยัดเงินนะคะเพราะว่าสถิตินี้นะคะประมาณสิบยี่สิบงวดนานๆจะหลุดทีนึงค่ะจะได้ไม่ต้องไปแทงนะคะ
ค่ะ ดูไว้เป็นแนวทางนะคะ
ใช่ค่ะดูว่าเป็นแนวทางเนาะจ้ะ
ค่ะ
หนึ่งเก้าค่ะล่างตรงๆนะคะไม่ต้องไปซื้อนะคะใช่ค่ะสองสองค่ะ
หนึ่งเก้า ค่ะ สองสองค่ะ
สามห้าค่ะ
สามห้าค่ะ
สี่แปดค่ะ
สี่แปดค่ะ
ค่ะห้าหนึ่งค่ะ
ห้าหนึ่งค่ะ
หกสี่ค่ะ
หกสี่ค่ะ
เจ็ดเจ็ดค่ะ
เจ็ดเจ็ดค่ะ
แปดศูนย์ค่ะ
แปดศูนย์ค่ะ
เก้าสามค่ะ
เก้าสามค่ะ
ใช่ค่ะนี่คือดับล่างตรงนะคะไม่เกี่ยวกับตัวกลับนะคะแต่ถ้าใครฝันใครมีอะไรก็จัดไปแค่ตัวเดียวเนาะแล้วแต่ ความเชื่อ เป็นแค่แนวทางจะได้ประหยัดทุนค่ะ
ค่ะค่ะค่ะ
จ้ะ
และแล้ว
ส่วนเลขสายโจรอะไรก็มามาเช้าวันหวยออกนะคะวิ่งสายโจรบนนะคะตัวเดียว
อ๋อ ค่ะค่ะ
บนล่างวิ่งวิ่งตัวเดียวบนตัวเดียวล่างนะคะ
ค่ะ
เด็กๆจะมาวันหวยออกจ้ะ
ค่ะ
จ้ะถ้าใครมีปัญหาเกี่ยวกับปวดเข่าปวดกระดูกปวดข้ออะไรก็ทักพี่ต่ายมานะลุกก็โอยนั่งก็โอยเดินก็โอยนอนก็โอยนะคะปวดหลังปวดเอวก็ทักพี่ต่ายมาได้นะคะ add ไลน์มานะคะ
เกี่ยวกับกระดูกได้ทั้งหมดเลยใช่ไหมคะ ไม่เกี่ยวกับโรคเกาต์หรือว่าอะไรนะคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ โรคเกาต์โรคอะไรได้หมดเลยจ้ะเบาหวงเบาหวานอะไรก็มีหมดจ้ะนอนไม่หลับอะไรก็มีหมดออกคูรูฟิตมีหมด
อ๋อ ค่ะ อ๋อ โทรจบได้ที่เดียวเลยใช่ไหมคะเบอร์นี้
ใช่ค่ะจบที่เดียวเลยค่ะใหญ่ยาวแข็งแรงติดเทอร์โบอะไรก็มีหมดเลยค่ะ
<laughs> อ๋อ ค่ะค่ะค่ะ
จ้ะ
มีปัญหาปรึกษา
ส่วนหวยหุ้นหวยอะไรก็มีหมดจ้ะ
ค่ะ
เหมือนเมื่อวานเนี้ยเห็นไหมคะ แตกแตกสามตัวตรงเลยหวยลาวพี่ต่ายอ่ะ
ลาวพัฒนาใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะใช่ใช่
โอ
ถ้าใครส้นใจจะสั่งอาหารเสริมอะไรก็ add ไลน์พี่ต่ายมานะหรือโทรมาก็ได้นะหรือว่าถ้าจะเข้าห้องไปเข้าห้องสาวลับแลนะคะมีทั้งหุ้นไทยหุ้นนอกรัฐบาลมีหมดเลยนะจ๊ะทักมานะ
ค่ะ ค่ะ ทักได้เลยตลอดนะคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะเบอร์เดิมเนาะศูนย์เก้าสี่สองสามหกหนึ่งสี่หกสี่นะคะ
ค่ะ เอาขึ้นหน้าจอให้แล้วค่ะ
ค่ะศูนย์เก้าเจ็ดศูนย์สองหนึ่งสี่หกสี่หนึ่งนะคะ
ค่ะ
ค่ะค่ะก็ไม่มีอะไรจะพูดก็ขอให้รวยๆเฮงๆนะคะใครที่ติดตามสาวลับแลนะคะแล้วก็ช่อง
ขอบพระคุณ ค่ะ
ช่อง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 สี่สองแปดเก้า Channel ก็ขอให้มีคนกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์เยอะๆเนาะ
ขอบคุณ ขอบคุณค่ะ
ค่ะค่ะค่ะ
ที่ยังไม่ลืม ขอบคุณนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
จ้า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 
ค่ะ สาวลับแลพารวยค่ะ เพิ่นกับเมตตาให้มาแล้วค่ะสำหรับ รัฐบาลงวดวันที่หนึ่งมิถุนาค่ะ อยากให้พ่อแม่พี่น้องถูกหวยร่ำรวยไปนำกันนะ แล้วก็ขอให้เล่นอยังมีสติเด้อพี่น้องเด้อ สอบหรือบ่สอบเห็นน้ำหรือว่าบ่เห็นน้ำจังใดก็ คอมเมนต์มาบอกกันใต้คลิปได้ค่ะ ลูกหลานสี่สองแปดเก้าเป็นแค่แนวทางเป็นสื่อกลาง ให้พ่อแม่พี่น้อง ได้หยิบจับลอตเตอรี่ค่ะจะได้บ่ซื้อแบบสเปซสปะนะ ขอให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่ทั้งบ้านสุขภาพแข็งแรงค่ะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจ ให้ลูกหลานสี่สองแปดเก้า Channel เด้อ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ